思いだって願いだって叶えるから、どこにだって連れてくよ、デートをしよう。だからすぐ助け出すよ、この体が壊れたって君のもとへ。消えない雪の炎が。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution สำหรับคลิปในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผู้ถือครองจอมมารทั้งหมดในเรื่อง Date A Live กันว่ามีใครบ้าง จอมมารคืออะไร มันไม่ใช่ชื่อจอมมารที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับอนิเมะเรื่องอื่นๆ แต่สิ่งที่เรียกว่าจอมมารในเรื่อง Date A Live คืออาวุธข้างกายของเหล่าเซเลนั่นเอง ทุกคนคงจะคิดว่าการเกิดของจอมมารคือการที่เหล่าเซเลเกิดความสิ้นหวังสะเทือนจิตใจ จนสติแตก ทูตสวรรค์หรือนางฟ้าของเหล่าเซเลนั้นๆ ก็จะถูกแปรเปลี่ยนเป็นจอมมารเหมือนนางฟ้าที่ตกสวรรค์จนกลายเป็นจอมมารผู้มืดมิด นั่นคือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดกัน เพราะว่าแต่แรกเริ่มเดิมทีเซฟิล่าของเหล่าเซเล มันเป็นผลึกคลีฟ้าที่เป็นจอมมารตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มิโอได้ปรับแต่งให้กลายเป็นเซฟิล่าหรือทูตสวรรค์เพื่อจะได้เข้ากับร่างกายของมนุษย์เท่านั้นเอง ดังนั้นการที่เซฟิล่าเปลี่ยนเป็นคลีฟ้าหรือทูตสวรรค์เปลี่ยนเป็นจอมมารก็คือการย้อนกลับไปเป็นสิ่งแรกเริ่มของมันนั่นเอง จอมมารในเรื่อง Date A Live ก็ออกมาไม่ครบทุกคนด้วย ก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันที่เราไม่ได้เห็นกันครบทุกคนนะ เอาล่ะงั้นเราก็มาดูกันว่าใครบ้างที่เป็นผู้ถือครองจอมมารทั้งหมดในเรื่อง Date A Live บ้างนะครับ งั้นก็มาเริ่มจากอันดับแรกกันก่อนเลย ซึ่งเป็นจอมมารลำดับที่ 1 ซาตาน ผู้ครอบครองมีทั้งหมด 1 คน ก็คือโทบิจิโอริกามิ สัดส่วนหน้าอก 75 เอว 55 สะโพก 79 ส่วนสูง 152 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม codename Devil อายุ 18 ปี วันเกิดเกิดวันที่ 11 พฤศจิกายน จอมมารประจำตัวคือซาตาน โดยเธอได้เกิดการพลิกผันเพราะตอนที่สู้กับแฟนทอมพลังโจมตีของเธอไปโดนพ่อแม่ของตัวเองทำให้คนที่ฆ่าพ่อแม่ในอดีต ไม่ใช่แฟนทอมหรือโคโทริตามที่เธอคิดในอดีต แต่เป็นตัวเธอเองที่ย้อนเวลามาฆ่าทำให้เธอสติแตกจนเกิดการพลิกผันเป็นเดวิลที่มีพลังจอมมารซาตานมีรูปร่างเป็นปีกสีดำลายเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งสามารถเรียกออกมาเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนได้ แถมยังควบคุมปีกได้อิสระไม่ว่าจะประกอบเป็นโล่หรือสร้างมาเป็นปืนใหญ่ สร้างเป็นปีกเพื่อบินด้วยความเร็วสูง ยิงเลเซอร์ออกจากปีกก็ยังทำได้ จอมมารลำดับที่ 2 เบลเซบับ ผู้ครอบครองมีทั้งหมด 2 คน ผู้ครอบครองคนที่ 1 ฮอนโจเนีย สัดส่วนหน้าอก 76 เอว 59 สะโพก 80 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนักไม่ทราบ codename ไม่ทราบ อายุทางร่างกาย 19 ปี อายุจริง 47 ปี วันเกิดเกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ จอมมารประจำตัวคือเบลเซบับ โดยเธอได้เกิดการพลิกผันเพราะเธอโดน DEM ทรมานมาตลอด 5 ปี และไอได้ใส่ชิปลบความทรงจำช่วงทรมานเอาไว้ พอเธอเริ่มมีความหวังหลังจากชิโดเปิดใจทำให้ไอเปิดชิปในความทรงจำของเธอกลับคืนมา เธอที่มีความหวังแล้วจึงเกิดการพลิกผัน ซึ่งจอมมารของเธอจะมีรูปร่างเป็นหนังสือที่มีโลโก้แมงวันอยู่ที่หน้าปกหนังสือ มีพลังในการมองเห็นอนาคตหรืออดีตได้ สามารถเขียนสิ่งใดลงในหนังสือทุกอย่างก็จะเป็นจริงทุกประการ แถมยังใช้กระดาษสร้างปีศาจเงามาเป็นสมุนได้อีกด้วย ผู้ครอบครองคนที่ 2 ไอแซคเลเพลัมเวสคอร์ดมีจอมมารเบเซบับ ความสามารถหลักๆจะเหมือนเนียทุกประการ แต่มีความสามารถใหม่ก็คือการใช้กระดาษมาสร้างเป็นเซเลเทียมอย่างนิเบลคอร์ ซึ่งนิเบลคอร์จะเพิ่มจำนวนได้อย่างไร้ขีดจำกัด ตัวเซเลเทียมจะไม่มีวันตาย ฆ่าตายก็เกิดใหม่เรื่อยๆ แถมกระดาษของน้องก็สามารถเอามาใช้เป็นอาวุธได้ด้วย ซึ่งกระดาษจะมีความคมเหมือนใบมีดเลย แถมทั้งร่างกายของน้องก็คืออาวุธดีๆนั่นเอง จอมมารลำดับที่ 3 ลูซี่ฟูกัส ผู้ครอบครองมีทั้งหมด 3 คน ผู้ครอบครองคนที่ 1 โทคิซากิ คุรุมิ สัดส่วนหน้าอก 85 เอว 59 สะโพก 87 ส่วนสูง 157 เซนติเมตร อายุทางร่างกาย 18 ปี อายุจริง 47 ปี codename ไม่ทราบ เกิดวันที่ 10 มิถุนายน จอมมารประจำตัวคือลูซี่ฟูกัส โดยเธอได้เกิดการพลิกผันเพราะเธอได้ลงมือฆ่าซาวะเพื่อนสนิทที่เธอรักที่สุดโดยไม่รู้ตัว เรื่องมันเกิดขึ้นจากมิโอะได้เอาเซฟิล่าคามาเอลให้กับซาวะ เธอที่คุมไม่ได้เลยเกิดการอาละวาดกลายเป็นเซเลแห่งไฟอีฟลิป คุรุมิที่มาถึงที่เกิดเหตุก็ทำการต่อสู้กับเซเลตามปกติ โดยเธอคิดว่าเซเลพวกนั้นจะมาทำลายล้างโลกตามคำบอกเล่าของมิโอะ เมื่อเธอจัดการเซเลแห่งไฟลงได้ก็รีบไปตามนัดของซาวะ แต่เธอก็อยากจะชวนมิโอะไปด้วยเลยเดินย้อนกลับมา ก็เจอกับมิโอะดึงเซฟิล่าคามาเอลออกมาจากศพของซาวะทำให้คุรุมิเข้าใจทันทีเลยว่าเซเลที่ตัวเองฆ่ามาทั้งหมดเป็นมนุษย์ เธอเลยเกิดความสับสนและจิตตกอย่างหนักทำให้เกิดการพลิกผัน แต่เธอก็ใช้กระสุนที่ 4 ย้อนสภาพตัวเองกลับไปก่อนที่ตัวเองจะเกิดการพลิกผันอย่างสมบูรณ์ เลยหลีกเลี่ยงการพลิกผันได้ทำให้ร่างพลิกผันของคุโรมิไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นแบบชัดๆ มีแต่ออร่าพลังวิญญาณออกมารอบๆตัวเท่านั้นเอง แต่ดีไซน์ก็คงไม่ต่างจากไวท์ควีนหรอก ผู้ถือครองคนที่ 2 ยามาอุจิซาวะ หรือชื่อไวท์ควีน โดยเธอได้ไปเกิดใหม่ที่โลกข้างเคียงหลังจากที่โดนคุรุมิฆ่าตาย ระหว่างที่กำลังนอนอยู่กลางทุ่งดอกซิตตันสีเหลือง ร่างพลิกผันของคุรุมิที่เกิดจากการทอดทิ้ง ด้วยกระสุนที่ 4 ก็มาเกิดใหม่ที่โลกข้างเคียงด้วย สาเหตุว่าทำไมร่างพลิกผันถึงตายมายังโลกนี้นั้น เป็นเพราะว่าการใช้กระสุนที่ 4 คือการย้อนสภาพสิ่งของที่ยิงไป ให้ย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดผลลัพธ์ขึ้น เช่น ตอนแขนขาดในภาคหนึ่งก็ยิงใส่ตัวเอง เพื่อย้อนสภาพกลับไปก่อนที่จะแขนขาด ร่างกายเธอบาดเจ็บหนักก็ใช้กระสุนที่ 4 ย้อนสภาพร่างกายกลับไปก่อนที่จะบาดเจ็บ ซึ่งการเอาไปใช้ยิงใส่ร่างพลิกผันก็เท่ากับว่าย้อนกลับไปก่อนที่ตนเองจะเกิดการพลิกผัน มันเหมือนกับว่าได้ฆ่าตัวตนของคุรุมิร่างพลิกผันที่ควรจะเกิดขึ้นทิ้งไปนั่นเองร่างพลิกผันที่ถูกทอดทิ้งมาก็เลยมาเกิดที่โลกข้างเคียงเช่นเดียวกันกับซาวะทั้งสองคนแค้นคุรุมิเหมือนกันเลยร่วมมือกันและรวมร่างกันเป็นหนึ่งจนเกิดเป็นปีศาจผู้ชั่วร้ายไวท์ควีนนั่นเองทำให้เธอมี2บุคลิกรูปร่างของจอมมารโลซิฟูกัสจะเป็นนาฬิกาดาราศาสตร์มีปืนคาบศิลาสีขาวหนึ่งกระบอกและมีดาบกระบี่หนึ่งเล่มพลังของนาฬิกาของควีนจะไม่เหมือนกับซาคีเอลเพราะไม่ได้ใช้พลังของตัวเลขทั้ง12แต่ใช้พลังของ12ราศีนั่นเองโดยกระสุนที่เปิดเผยออกมาทั้งหมดนั้นจะมีทั้งหมด9กระสุนได้แก่กระสุนราศีแคนเซอร์ซาตานความสามารถนั้นสามารถวาร์ปผู้ใช้งานหลบการโจมตีของศัตรูได้ชั่วขณะหนึ่งหรือใช้ยิงเป็นกระสุนปืนใหญ่เพื่อทำลายศัตรูได้เหมือนกันกระสุนราศีเลโออารีความสามารถนั้นเป็นกระสุนติดตามที่จะมีควันสีขาวลอยออกมาจากกระสุนสิ่งใดที่สัมผัสควันสีขาวนั้นจะถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆเหมือนสิงโตที่พร้อมกัดกินทุกสิ่งควีนสามารถบังคับทิศทางได้ตามใจที่ตัวเองต้องการ damage ของมันเมื่อโดนไปแล้วจะทำให้ไส้ทะลักเลือดสาดเลยทีเดียวกระสุนราศีโวโกเปตูล่าความสามารถนั้นเป็นท่าที่สร้างรอยแตกกลางอากาศเพื่อให้ผู้ใช้เดินทางข้ามมิติไปสถานที่ต่างๆได้คล้ายๆเงาของคุรุมิกระสุนราศีไรบ้าโมซูนีมความสามารถนั้นเป็นความสามารถที่สลับตำแหน่งจุดที่ผู้ใช้เคยยืนอยู่ได้จะเลือกตำแหน่งได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยว่าจะสลับไปตรงจุดไหนกระสุนราศีสกอร์เปียนอาคูราความสามารถนั้นเป็นความสามารถในการสร้างร่างแยกของตนออกมาเป็น Empty ร่างแยกพวกนี้เป็นเหมือนก้อนพลังวิญญาณที่ควีนสามารถเอามาเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ Empty ที่ออกมาจะมีพลังใกล้เคียงกับควีนโดยควีนได้ตั้งชื่อตามหมากรุกว่าลุกบิชอปกับไนท์กระสุนราศีอะคอเรียนดูรีความสามารถนั้นสามารถรักษาผู้ใช้ให้หายบาดเจ็บในทันทีถึงบาดแผลนั้นจะเป็นบาดแผลที่ถึงชีวิตก็ตามกระสุนราศีจิมินี่เทโอมินความสามารถนั้นเป็นกระสุนที่สร้างพวก Empty ขึ้นมาเป็นจำนวนมากเพื่อมาเป็นลูกน้องของเธอนั่นเองหรือสามารถล้างสมองกึ่งภูตให้กลายมาเป็น Empty ได้กระสุนราศีทอรัสโชรุความสามารถนั้นจะเพิ่มความเร็วให้กับผู้ใช้ให้เคลื่อนไหวดั่งกระทิงที่พร้อมบุกทะลวงกระสุนราศีสจิทาเลียสแคเชตความสามารถนั้นเป็นท่าไม้ตายขั้นสุดท้ายของควีนเป็นท่าที่โจมตีรุนแรงที่สุดดาบเปรียบดั่งกระสุนกระสุนเปรียบดั่งดาบเมื่อโจมตีไปพื้นที่โดยรอบจะถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิงเป็นเหมือนท่าที่สามารถลบหรือทำลายทุกสิ่งได้แต่อย่างไรก็ตามท่านี้ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพราะมันกินพลังของควีนไปมากพอสมควรและควีนก็ยังสามารถใช้กระสุนสกอร์เปียนอาคูรามาปรับแต่งให้สามารถแยกร่างได้เหมือนคุรุมิได้อีกด้วยนะผู้ถือครองคนที่3ฮิโกโรโมะฮิบิกิเธอได้รับพลังจอมมารสืบทอดมาจากซาวะหลังจากที่เธอได้ตายไปซึ่งรูปร่างจะเหมือนกับคุรุมิทุกประการแต่ในตาของฮิบิกิจะเป็นนาฬิกาสีฟ้าชุดที่สวมใส่จะเป็นชุดของฮิบิกิ ทรงผมจะไม่ใช่ทรงผม twintail แต่เป็นทรงปล่อยผมเหมือนกับคุรุมินั่นเอง โดยเธอได้เป็นโดมิเนียนของอาณาเขตที่ 1 ด้วย จอมมารลำดับที่ 4 เอสทาลอสยังไม่มีผู้ถือครองแต่เป็นจอมมารของโยชิโนะซึ่งเคยออกแบบดีไซน์มาแล้วแต่ไม่ได้ใช้ในเรื่องนั่นเอง โดยคนที่คุมร่างจะเป็นโยชินอน ส่วนโยชิโนะจะกลายเป็นตุ๊กตาแทน ส่วนกระต่ายยักษ์เอสทารอสก็ถูกเปลี่ยนดีไซน์ให้เป็นสีดำให้ดุดันขึ้นนั่นเองครับ จอมมารลำดับที่5เอสโมเดียสยังไม่มีผู้ถือครองแต่เป็นจอมมารของโคโทริ จอมมารลำดับที่ 6 เบลเฟกอร์ผู้ครอบครองมีทั้งหมด1คน นั่นก็คือโฮชิมิยะมุโคโระสัดส่วนหน้าอก 91 เอว 60 สะโพก 88 ส่วนสูง 148 เซนติเมตร น้ำหนักไม่ทราบ codename ไม่ทราบ อายุ 15 ปี เกิดวันที่ 12 กันยายน จอมมารประจำตัวคือเบลเฟกอร์โดยเธอได้เกิดการพลิกผันเพราะจะใช้มิคาเอลคลายแทงใส่เทนกะจากจุดบอด แต่ชิโดได้เข้ามารับการโจมตีนั้นเอาไว้ทำให้เสียแขนไปหนึ่งข้าง มุโคโรที่ตกใจ เพราะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าชิโดก็เลยเกิดการพลิกผันขึ้น ในอนิเมะจะเห็นแค่ออร่าพลิกผันปรากฏออกมาแค่นั้น แต่ฉบับนิยาย เราจะได้เห็นจอมมารของมุโคโรด้วยนั่นเอง ซึ่งความสามารถไม่ได้โชว์ให้เราเห็นแม้แต่อย่างใดครับ จอมมารลำดับที่ 7 บาเอล ยังไม่มีผู้ถือครอง แต่เป็นจอมมารของนัตสึมิ จอมมารลำดับที่ 8 อาดามาเลส ผู้ครอบครองมีทั้งหมด 2 คน ผู้ถือครองคนแรกคือยาไมคาวายะ ผู้ถือครองคนที่ 2 คือยาไมยูซุรุ สัดส่วนของคาวายะหน้าอก 79 เอว 56 สะโพก 81 สัดส่วนของยูซุรุหน้าอก 90 เอว 61 สะโพก 86 ส่วนสูงของคาวายะ 157 เซนติเมตร ส่วนสูงของยูซุรุ 158 เซนติเมตร น้ำหนักไม่ทราบ codename ไม่ทราบ อายุราวๆ 18 ปี วันเกิดเกิดวันที่ 18 ตุลาคม จอมมารประจำตัวคืออาดามาเลส โดยเธอได้เกิดการพลิกผันเพราะเห็นชิโดโดนเอเลนฆ่าตายต่อหน้าต่อตา เลยเกิดการพลิกผันเป็นจอมมารซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในภาค 4 ตอนที่ 12 แต่เราก็ไม่เห็นหน้าตาจอมมารกับดีไซน์ชุดอภรณ์จิตของเธอในร่างนี้เลย เพราะมีแต่ออร่าพลังร่างพลิกผันที่ปล่อยสายลมออกมาเท่านั้นเองครับ จอมมารลำดับที่ 9 ลิลิส ยังไม่มีผู้ถือครองแต่เป็นจอมมารของมิคุ จอมมารลำดับที่ 10 นาเฮมาผู้ครอบครองมีทั้งหมด 4 คน ผู้ถือครองคนแรกยาโทงามิเทนกะ สัดส่วนหน้าอก 84 เอว 58 สะโพก 83 ส่วนสูง 155 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม codename เดมอนคิง อายุ 17-18 ปี วันเกิดเกิดวันที่ 10 เมษายน จอมมารประจำตัวคือนาเฮมา โดยเธอได้เกิดการพลิกผันเพราะว่าโทกะเห็นชิโดโดนแทงต่อหน้าต่อตา เธอโหยหาพลังที่ยิ่งใหญ่เพื่อจะมาใช้ช่วยชิโด ไม่ว่าจะเป็นพลังอะไรก็ตาม ก็จะขอหยิบยืมมัน เทนกะที่เห็นน้องสาวรู้สึกเจ็บปวดอย่างทรมานเลยสลับตัวตนเข้ามาแทนที่ และเป็นร่างพลิกผันคนเดียวที่ไม่ขาดสตินั่นเอง จอมมารนาฮิมามีรูปร่างเป็นบัลลังก์ดาบ โดยจะมีดาบเสียบอยู่ที่หัวเก้าอี้ เมื่อดึงออกมาจะเป็นดาบขนาดใหญ่ที่มีความสามารถในการฟันทุกสิ่งให้ขาดสะบั้นได้ แถมยังมีโหมดนาฮิมะ Power Slave ที่ฟันบัลลังก์ให้แตกกระจายและเศษชิ้นส่วนมาประกอบกับดาบจนเกิดเป็นดาบขนาดใหญ่ที่มีพลังในการผ่าเมืองจนแยกออกได้ แถมนาฮิมะยังมีพลังในการฟันเพื่อเปิดประตูมิติได้ด้วย ซึ่งประตูนั้นจะเชื่อมไปยังโลกคู่ขนานนั่นเอง ผู้ถือครองคนที่2ยาโทกามิโทกะในร่างบีทหลังจากที่ชิโดตายด้วยสาเหตุบางอย่าง โทกะโลกคู่ขนานก็เกิดการพลิกผันที่รุนแรงมากๆ จนกลายเป็นบีทและไล่ฆ่าพวกเซเลและมนุษย์ทุกคนจนหมดโลก โดยเธอได้ครอบครองทูตสวรรค์ทั้ง10อันแต่เพียงผู้เดียว ทูตสวรรค์ทั้ง9เปลี่ยนรูปร่างเป็นดาบสีดำ ซึ่งจะมีแค่ซาดันฟอนที่เป็นรูปแบบกรงเล็บ และเปลี่ยนรูปร่างเป็นดาบซาดันฟอนธรรมดาได้ ส่วนนาฮิมะโทกะบีทก็ได้ครอบครองเช่นกัน โดยมีรูปร่างเป็นดาบใบมีดสีดำรูปลักษณ์ไม่ต่างจากทูตสวรรค์ทั้ง10เลยผู้ถือครองคนที่3 อิซึกะชิโด หลังจากนาซึมิได้ใช้มิคาเอลเทียมในการคลายทูตสวรรค์ทั้งหมดออกจากตัวบีททูตสวรรค์ทั้ง9กระเด็นไปหาเจ้าของทูตสวรรค์อย่างพวกอดีตเซเล แต่นาฮิมะกลับลอยลงมาปักตรงหน้าชิโด และรูปร่างก็เปลี่ยนเป็นนาฮิมะปกติ เมื่อชิโดหยิบขึ้นมาใช้ พลังอันรุนแรงก็พุ่งเข้ามาที่ร่างกายของชิโดทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดกระดูกเหมือนจะหักทั่วทั้งร่าง แค่ใช้ซาดันฟอนก็ยังแทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว ตอนนี้ชิโดเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่จับจอมมารโดยไม่มีพลังวิญญาณป้องกันทำให้ถึงตายเข้าไปใหญ่ แต่เขาก็สามารถใช้นาฮิมะได้ในที่สุดนั่นเอง โดยการฟันกลางอากาศเพื่อเปิดรอยแยกมิติไปโลกคู่ขนานนั่นเองครับ ผู้ถือครองคนที่ 4 ฮิโกโรโมะฮิบิกิ โดยเรื่องมันมีอยู่ว่าฮิบิกิและคุรุมิได้เดินทางไปในอาณาเขตที่ 5 ดินแดนของเกม RPG ของโดมิเนียนคาราลิเกะฮารากะ และบอสของ dungeon ที่ปรากฏตัวออกมาเป็นศัตรูกับพวกคุรุมิก็คือเทนกะนั่นเอง ซึ่งเธอเป็น NPC ที่มีพลังเท่ากับตัวจริงเลย พวกคุรุมิกับฮิบิกิเลยต้องรับมือลำบาก แต่ฮิบิกิก็ได้ใช้ทูตสวรรค์นิรนามคิงคิวลิงก๊อปปี้นาฮิมะของเทนกะ NPC และใช้นาฮิมะโจมตีพร้อมกับคุรุมิจนสามารถจัดการกับเทนกะลงได้ ถึงจะเป็นนาฮิมะเก๋แต่ก็มีพลังเทียบเท่ากับของจริงเลยทีเดียว จากการก๊อปปี้จอมมารครั้งนั้นก็ส่งผลให้คิงคิวลิงของฮิบิกิพัง และใช้งานไม่ได้อีกเลย จอมมารลำดับสุดท้าย ลำดับที่0 STL เบลิออน คิมิทีเอล ผู้ครอบครองมีทั้งหมด1คนได้แก่ไอแซคเล เพลัมเวสคอร์ดส่วนสูงไม่ทราบอายุ 50 ปี โดยไอแซคได้ใช้ยานเกเทีย เปิดพิธีกรรมเซเลขึ้นมา ซึ่งพิธีกรรมนี้จะสร้างเซเลขึ้นมาบนโลกมนุษย์ โดยดูดมานาจากทั้งโลกมาสร้างเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเซเล เซเลที่เกิดขึ้นมาจะมีพลังระดับเทพเจ้า สามารถเปลี่ยนแปลงโลกรังสรรค์สิ่งที่ตัวเองต้องการได้ นั่นคือสิ่งที่ไอต้องการ เขาต้องการพลังของเซเลตนนั้นมาปกครองโลกและสร้างโลกของเหล่าเมกัสขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็สร้างมิโอะขึ้นมาได้สำเร็จ แต่ก็เกิดอากาศสั่นไหวเมื่อ 30 ปีก่อน ปัจจุบันมานาจากโลกมนุษย์ได้หมดไปแล้ว ไม่สามารถสร้างพิธีกรรมได้ แต่ถ้าใช้ยานเกเทียกับพลังวิญญาณของเดอูสก็จะสามารถสร้างพิธีกรรมได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาทำพิธีกรรมเสร็จสิ้นไอก็ได้เข้าไปอาบพลังนั้น และได้จอมมารของมิโอะมาครอบครองนั่นเอง โดยพลังหลักๆจะมีดังนี้ 1. จอมมารแอทฮีเอลจะเป็นจอมมารรูปแบบดอกไม้ปีศาจความสามารถสามารถโจมตีลำแสงสีดำจากดอกไม้ปีศาจออกไปเป็นสายฝนได้ สิ่งใดที่สัมผัสลำแสงสีดำอันนี้จะดับสูญและตายลงในทันที เป็นท่าที่ยิงทีเดียวตายนั่นเอง แต่ลำแสงนี้จะไม่มีผลต่อเวสคอร์ดกับพวกเอเลนที่ไอซ์แบ่งพลังจอมมารให้นั่นเองครับ 2. จอมมารเบลิออน เป็นจอมมารรูปแบบต้นไม้ปีศาจความสามารถสามารถเรียกต้นไม้ปีศาจออกมากลางอาณาเขตไปรอบๆ ผู้ใช้ที่อยู่ในอาณาเขตนี้ สามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้ตามใจนึก แถมยังใช้พวกกิ่งไม้จากต้นไม้ปีศาจโจมตีศัตรูได้ด้วย 3. จอมมารคีมิทีเอล เป็นจอมมารรูปแบบเมล็ดพันธุ์ ความสามารถสามารถปล่อยลำแสงสีดำแห่งความว่างเปล่าออกมา เป็นความว่างเปล่าแห่งความมืด ที่จะดูดกลืนกินแสงสว่าง พลังทำลายล้างของมันเมื่อโจมตีไปจะสามารถทำลายทุกสิ่ง หรือลบทุกสิ่งทุกอย่างให้หายไปโดยไร้เงื่อนไขสิ่งใด ๆ หรือแย่ที่สุด damage ของมันก็สามารถทำลายดาวเคราะห์ได้เลย และนี่ก็เป็นจอมมารทั้งหมดที่ปรากฏตัวออกมาในเรื่อง Date A Live นั่นเองครับ ชอบจอมมารอันไหนบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม